ขอความนอบน้อมจงมีแด่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ขอความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เป็นบรมครูแห่งมวลหมู่และเทพมนุษย์และเทพดาทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาของญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในบุญใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ใฝ่ในกุศลทั้งหลาย โดยทั่วกันณโอกาสนี้ วันนี้อาตมาภาพ พระวิญญาธิการวัฒนาฉันทโกเจ้าอาวาสวัดบ้านแคนบนตำบลสระขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นำธรรมะมาเตความหมายจากพระไตรปิฎกในเรื่องอรรถกถา อนุโส จิยชาดก ว่าด้วยทุกคนจะต้อง ตายควรเมตตากัน นะในเรื่องนี้นะ ทุกคนจะต้องตายควรเมตตากัน มีเรื่องเล่าอยู่ว่าณวิหารเชตวันสถานที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ทรงปรารภถึงชายหนุ่มคนหนึ่งโดยมีใจความดังต่อไปนี้ว่า เมื่อภรรยาของคนตายเขานั้นทำใจไม่ได้จึงไม่อาบน้ำไม่รับประทานข้าวไม่ทำการทำงาน ถูกความโศกเศร้าครอบงำในทุกวันมักจะไปป่าช้าเที่ยวพร่ำรำพัน ถึงแม้ตอนนี้ชายผู้นี้จะเป็นเช่นนี้แต่ถ้าเขานั้นมีอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคสว่างอยู่ภายใน ในเวลาใกล้รุ่งพระศาสดาทรงตรวจดูโลกได้ทอดพระเนตรเห็นชายผู้นั้นทรงพระดำริว่าเว้นเราเสีย ใครๆอื่นจะนำความโศกออก แล้วให้โสดาปัตติมรรคแก่ พรหมพีนี้ ย่อมไม่มีเราจะเป็นที่พึ่งอาศัยของกะตุมพีนั้น จึงเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังพัด ทรงพาปัจฉา สมณะไปยังประตูเรือนของชายหนุ่มผู้นั้น พระองค์ประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้แล้วตรัสถามชายหนุ่ม ท่านคิดอะไรหรือ ภรรยาของข้าพเจ้าตายช่างโศกเศร้าเหลือเกิน ท่านขึ้นชื่อว่าสิ่งที่มีการแตกเป็นธรรมดาย่อมแตกไป เมื่อมันแตกไปจึงไม่ควรคิดแม้โบราณบัณฑิตทั้งหลาย เมื่อภรรยาตายแล้วก็ยังไม่คิดว่าสิ่งที่มีการแตกเป็นธรรมดาได้ตายได้แตกไปแล้ว อันกตุมพีนั้นทูลอาราธนาจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์เจริญวัยแล้วเล่าเรียนศิลปะทั้งปวงในเมืองตักกศิลา แล้วได้กลับไปยังบ้านของบิดามารดาของตน ผ่านไปไม่นานพ่อและแม่ต่างอยากจะให้ลูกชายของตนนั้นแต่งงาน จึงแสวงหาภรรยาให้แม้พระโพธิสัตว์มักจะบอกว่าไม่ต้องการ เมื่อท่านทั้งสองจากไปแล้วลูกจะบวช ครั้นเมื่อถูกบิดามารดารบเร้าอยู่บ่อยๆก็ทนไม่ไหวโยมเลยให้ ช่างหล่อรูปทองคำหญิงสาวขึ้นมาแล้วพูดว่า ถ้าหญิงที่งดงามเหมือนกับรูปปั้นนี้ได้ลูกยินดีจะแต่งงาน ได้ทั้งสองรับปากบิดามารดาของพระโพธิสัตว์จึงให้ ยกรูปทองคำนั้นขึ้นบนเกวียนใช้ผ้าปิดให้มิดชิดส่งบริวารให้เที่ยวไปยังพื้นชมพูทวีป โดยสั่งว่าเมื่อเห็นหญิงงามเหมือนกับรูปทองคำพวกท่านจงให้ทองคำนั้นไปกับนาง เร็วรีบกลับมาพาเราไปสู่ขอมาเป็นลูกสะใภ้ <coughs> บริวารได้รับคำสั่งก็ทำตามอย่าง แข็งขันนะเกวียนก็ออกเล่นไปเรื่อยๆไปทั่วชมพูทวีป แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่พบเจอสาวใดที่งดงามเหมือนกับรูปทองคำนี้สักคน จนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านหนึ่งด้วยเหตุบังเอิญ ผ้าที่ห่อทองรูปหล่อหลุดออกแล้วมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาหยุดดูแล้วกล่าวกับคนขับเกวียนว่าเพราะเหตุไร นางสัมมินลหาสินี นางสัมมินลหาสินีธิดาของพราหมณ์ถึงมายืนอยู่ที่นี้ เมื่อคนขับเกวียนได้ยินดังนั้นจึงได้เอ่ยถามว่า จะเดินทางไปที่อยู่ของหญิงผู้นี้ได้อย่างไร คณะเกวียนเดินทางตรงไปยังคฤหะพราหมณ์ แล้วมอบรูปปั้นทองให้กับพราหมณ์ผู้เป็นพ่อของหญิงสาว จากนั้นทั้งหมดก็กลับมาแจ้งให้พ่อและแม่ของพระโพธิสัตว์ทรงทราบ บิดามารดาของพระโพธิสัตว์ออกเดินทางไปสู่ขอจนในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกันโยม เมื่ออยู่ในห้องเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ล่วงเกินกันเลยสักครั้งเปรียบเหมือนภิกษุสองรูปอยู่ในที่เดียวกัน ต่อมาบิดามารดาของพระโพธิสัตว์ก็ได้ตายจากไปผู้เป็นสามีจึงเรียกภรรยามาคุยกันอย่างเงียบๆน้องหญิงทรัพย์สินที่มีอยู่ตอนนี้คือทรัพย์160โกฏิที่ยกให้เจ้าทั้งหมด ทำไม ถึงท่านพูดกับน้องเช่นนี้ล่ะ พระโพธิสัตว์นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยกับภรรยา เพราะพี่จะออกบวชเมื่อผู้เป็นสามีพูดจบฝ่ายหญิงก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นน้องจะออกบวชน้องก็จะออกบวชกับท่านพี่ด้วย จากนั้นทั้งสองจึงสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดโยมออกเดินทางเข้าไปยัง หิมวันตประเทศบวชเป็นฤาษี ทารก ไม้ ไม่ใช่หารากไม้และผลไม้เป็นอาหารนะขออภัยโยม เวลาผ่านไปหลายปีโยมทั้งสองก็เกิดอยากจะเดินทางเข้าเมืองแล้วนะ เพื่อออกบิณฑบาตเมื่อถึงพาราณสีแล้วได้พักอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน เมื่อดาบส และดาปสินีเนี่ยทั้งสองนั้นพักอยู่ในพระราชอุทยานฝ่ายดาบสสินีเกิดอาการป่วยนะ แต่นางก็ไม่ได้รับการรักษาส่งผลให้อาการนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆได้ ขึ้นเรื่อยๆจนแทบไม่มีแรงต่อมาพระโพธิสัตว์ได้พยุงนางไปยังประตูพระนคร แล้วให้นอนบนแผ่นกระดานหน้าศาลาหลังหนึ่ง จากนั้นก็ไปบิณฑบาตในเมืองหลังจากที่ไปไม่นานนางไม่อาจทนต่อความเจ็บปวดได้จึงสิ้นลมลงอยู่ เหล่าผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็เข้ามาดูแล้วก็พบว่านักบวชหญิงนั้นสิ้นลงแล้ว จึงพากันร้องไห้เสียอกเสียใจ เมื่อพระโพธิสัตว์บิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาสู่รู้ว่านางตาย ได้กล่าวว่าสิ่งที่มีอันจะแตกไปเป็นธรรมดาย่อมแตกไปสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงหนอมีคติอย่างนี้เอง แล้วนั่งบนแผ่นกระดานที่นางนอนอยู่นั้นแหละ บริโภคอาหาร ผู้คนที่ยืนล้อม ห้อมล้อมก็ถามว่า ท่านผู้เจริญปริพาชิกานี้เป็นอะไรกับท่าน พระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่าเมื่อเวลา เป็นคฤหัสถ์นางเป็นภรรยาของเรา มหาชนกล่าวว่าท่านผู้เจริญพวกเรายังอดทนไม่ได้ก่อน พากันร้องไห้ร่ำไรเพราะเหตุไรท่านจึงไม่ร้องไห้ พระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่า นางปริพาชิกานี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ย่อมเป็นอะไรกับเราตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะนางไปปรโลกแล้ว เราจะร้องไห้เพราะอะไร ถ้าจะเศร้าโศกถึงคนที่ไม่มีชีวิตอยู่ให้เศร้าโศกถึงคนที่ ซึ่งตกอยู่ในอำนาจของมัจจุราชอยู่ทุกเวลาจะดีกว่า อายุสังขารใช่ว่าจะติดตามเฉพาะสัตว์เราก็เช่นกันแม้นั่งนอนหรือเดินหลับตา วัยก็เสื่อมไปแล้วยังไงต้องมีความพลัดพรากจากกันโดยไม่ต้องสงสัยหมู่สัตว์ที่ยังอยู่ควรเอ็นดูกัน ส่วนที่ตายไปแล้วไม่ควรเศร้าโศกถึง มหาชน พากันปลงศพของนางปริพาชิกาแล้วก็พระโพธิสัตว์ก็เข้าไปยัง หิมวันตประเทศ ทำฌาปนะและก็อภิญญาทำฌานนะไม่ใช่ฌาปนะนะ ทำฌานและอภิญญาให้บังเกิดได้มีพรหมโลกเป็นที่ไปเบื้องหน้าโยม พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนามานี้มาแล้วโยมจึงทรงประกาศสัจจะและก็ทรงประยุมชาดกว่า ในเวลาจบสัจจะกกุตุมพี กตุมพีได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลโยมนางสัม มัลลหาสินีในครั้งนั้นก็ได้เป็น ราหุลมารดาโยม ดูส่วนดาบสในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตจนี้แล โยม เรื่องนี้ก็ ให้คติธรรมบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดนะโยมในหัวข้อธรรมที่บอกว่าปฏิจจสมุปบาทที่อาตมาเคยพูดให้ฟังแล้วนะ ก็ให้ ญาติโยมเนี่ย ได้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้ ไม่แน่นอนนะเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการจาก มีการพลัดพรากเป็นสิ่งของที่เป็นของกฎของธรรมดาธรรมชาตินะโยมนะก็ขอเจริญพรอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจ สุดท้ายก็คืออย่าลืมกดติดตามนะโยมนะก็ขอเจริญพร